วันนี้ Mae Tum จะมี วิธีใช้ใบตองนะคะ มาทำเป็นที่ ถูหน้าเตารีดสำหรับเตารีดของบางท่านที่หน้าไหม้ หน้ารีดแล้วผ้าติด ลองเอาใบตองมาถูแบบนี้นะคะ ถูไป หน้าของหน้าเตารีดเรานี่จะลื่นนะคะเพราะ Mae Tum ใช้ประจำ Mae Tum รีดผ้าเยอะ ลองใช้กันดูค่ะแต่เตารีดอันนี้ต้องเป็นเตารีดแห้งธรรมดานะคะ ของไอ้น้ำนี่ใช้ไม่ได้นะคะ ใช้ไม่ได้เลยไอ้น้ำต้องเป็นเตารีดแห้งเท่านั้น ลองไปหาทำกันดูนะคะ ใบตองตามข้างบ้านตาม บ้านนอกบ้านแถวแถวบ้านข้างบ้านหลังข้างรั้วเนี่ยค่ะ บางบ้านเขาก็ไม่ห่วงนะคะเขาก็ให้ อย่าง Mae Tum นี่ก็ข้างบ้านค่ะ ขอเขาประจำ ลองมาใช้กันดูได้นะคะ รับรองเห็นผลจริงๆค่ะใบตองเนี่ยมีประโยชน์มาก พอมันหน้ามันฝืดๆก็เอามาไถอย่างเงี้ยค่ะ ถูถูถู นี่แม่เตารีด Mae Tum ก็ไม่ใช่เตารีดใหม่นะ